โรงเรียนใบบุญลำพูน มีเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกให้ผู้ปกครอง เพื่อเพิ่มความมั่นใจและความสบายใจมากขึ้น ด้วยแอปพลิเคชัน BBL Connect ดียังไงนะ มาฟังกันค่ะ หนึ่ง ชำระค่าเทอมพร้อมรับใบเสร็จ สอง ชำระค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่น ค่าเรียนพิเศษ สาม เติมเงินเข้าบัตรนักเรียนออนไลน์โดยไม่ต้องต่อคิว สี่ ดูประวัติการใช้เงินของนักเรียนในร้านค้า ห้า ดูผลการเรียนของนักเรียน หก ดูข้อมูลด้านสุขภาพ สมรรถนะร่างกาย เจ็ด ติดตามการใช้บริการห้องพยาบาล การรักษา และการส่งต่อ แปด สถิติการขาด ลา มาสาย เก้า ดูรายการอาหารกลางวันและของว่างประจำเดือน สิบ ติดตามข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ ประกาศ จดหมายของโรงเรียน สิบเอ็ด การแจ้งเตือนการมาเรียน และแจ้งเตือนการรับกลับก่อน
เพราะเรา
ดูแลเหมือนแม่คนที่สองค่ะ